พ่วงให้เป็นรถเข็นแฝดได้ ใครแบบมีลูกแฝดสองแฝดสามแฝดสี่คือพ่วงได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะว่าประมาณไหนนะ นั่งแล้วสบายไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็มีขนาดที่กว้างมากๆ สวัสดีค่ะ คุณพ่อแม่ตอนนี้นะคะยามอยู่ที่งาน บี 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 นะคะ มีคำถามคำถามหนึ่งค่ะ รถเข็นแฝดแบบไหนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะว่า Keenz Thailand เนี่ยมีรถแฝดมีหลากหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น Keenz Kinetic Double นะคะ Keenz airplus U-Bar ที่สามารถพ่วงเป็นรถเข็นเด็กแฝดได้ Keenz Class Wagon นะคะ และ Keenz เจ็ด เอส Wagon มีทั้งหมด สี่ รูปแบบเลย ทีนี้แต่ละแบบนะคะ ก็จะมีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างกัน เรามาเริ่มกันที่ Keenz Kinetic Double กันดีกว่านะคะสำหรับ Keenz Kinetic Double เนี่ยเหมาะสำหรับบ้านที่ชอบรถเข็นเด็กสไตล์ยุโรปนะคะ เป็นทรงยุโรปนะ สามารถที่จะปรับพนักพิงได้นะคะ แล้วก็ตัวรถเข็นเนี่ยค่ะ ทั้งสองที่นั่งสามารถที่จะปรับหันหน้าหรือหันหลังก็ได้นะ เดินทางไปทั้งหมดสองที่นั่งก็ได้ หรือว่าที่นั่งเดียวก็ได้เช่นกันนะคะ โครงสร้างแข็งแรงค่ะนะเข็นลื่นมากเลยนะคะ รับน้ำหนักได้ที่นั่งละ ยี่สิบห้า กิโลกรัมสำหรับ Keenz Kinetic Double นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกสีของหลังคาได้ ไม่ว่าจะเป็นสี Black Sky Blue สี Blue Sea และสี Pink นะคะ สามารถเลือกสีของหลังคาได้ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นรถเข็นแฝดสไตล์ยุโรปราคาดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะคือ Keenz airplus U-Bar นะคะ จริงๆอ่ะเป็นรถเข็นเดี่ยวแบบนี้แหละ แต่เขามีอะแดปเตอร์พ่วงให้เป็นรถเข็นแฝดได้ ใครแบบมีลูกแฝดสองแฝดสามแฝดสี่คือพ่วงได้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เวลาที่พับอะค่ะ สามารถพับพร้อมกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องถอดตัวอะแดปเตอร์ออกเลยนะ เนี่ยกางได้ สะดวกมากนะคะ ในส่วนของตัวรถเข็นเนี่ยสามารถขึ้นเครื่องได้นะคะ รับน้ำหนักได้ทั้งหมด หกสิบ กิโลกรัม
Okay.
จะเด่นเรื่องการจุสัมภาระได้เยอะมากๆ จุสัมภาระได้ทั้งหมด สี่สิบ ลิตร ต่อรถเข็นหนึ่งคันนะคะ จุได้ สี่สิบ ลิตรนะคะ น้ำหนักโดยรวมได้ หกสิบ กิโลกรัมค่ะ ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับของแถมเขามีทั้งหมด สิบสี่ รายการค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือการรับประกันให้ทั้งหมด สอง ปี Accessory เขาก็มีให้ทั้งหมดแล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะ ถัดมานะคะ อีกรุ่นที่แนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแฝดนะคะ เป็นรุ่น Keenz Class ค่ะ จุดเด่นรุ่นนี้เนี่ยเขามีเบาะที่นั่งให้สองที่นั่ง แล้วก็มีที่พักเท้าตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้เด็กๆเนี่ยชอบมากเลย เพราะว่านั่งแล้วสบายไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็มีขนาดที่กว้างมากๆ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีกระเป๋าจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงมีของแถมให้เยอะด้วย มีพวกซันเชดนะ มี snack tray แถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะว่าประมาณไหนนะ ส่วนการกางนะคะ ก็กางง่ายมากๆ เพียงแค่ดันขึ้นนะคะ แบบนี้ แข็งแรงทนทานค่ะ รับน้ำหนักได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กิโลกรัม เหมาะสำหรับบ้านที่มีลูกแฝดแล้วก็เดินทางในเมืองนะคะ Keenz Class มีสีเดียวนั่นก็คือสี Midnight Black เนี่ยค่ะ เป็นสีที่นิยมมากๆในยุโรปนะคะ Keenz Class Wagon ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแฝดนะ แนะนำบ้านไหนที่เป็นสายลุยชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แนะนำเป็นรุ่น Keenz เจ็ด เอส Wagon ค่ะ เพราะว่ารถเข็นคันนี้น่ะรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม แล้วก็แบบจุของได้เยอะมาก ตรงนี้มีเบาะเสริมนะคะ เบาะเสริมสามารถซื้อเพิ่มแยกได้นะคะ มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ ทั้งสองจุดเลย มีให้ทั้งสองจุด แล้วก็เป็นวัสดุแบบเดียวกับท่าอากาศยานนะคะ เพราะฉะนั้นแข็งแรงมากๆ ส่วนในส่วนของล้อนะคะ ล้อมีล้อแบบเป็นเซต ล้อวิบากนะคะ อันนี้สามารถซื้อมาเพิ่มได้ เข็นบนทราย เข็นบนชายหาดได้เลยนะคะ สายลุยนะ ครอบครัวไหนที่เป็นสายลุยก็ต้อง Keenz เจ็ด เอส Wagon ค่ะ มาดูของแถมตรงนี้ดีกว่า ของแถมนะคะ เขามีกระเป๋าเก็บความเย็นให้ ที่วางแก้วให้นะคะ อยู่ด้านใน ถุงเก็บรถเข็นนะ แถมให้ทั้งหมด สาม รายการค่ะ สำหรับรุ่นนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จะเป็น Keenz Class Wagon Keenz เจ็ด เอส Wagon Keenz Kinetic ดี ทู หรือ Keenz airplus U-Bar แบบพ่วงข้าง สองที่นั่งล่ะคะ